ผู้ไม่มีอะไรเลยมีแค่สติมีปัญญา มีกำลังก็มาช่วยกันสิ คนหนึ่งได้อย่างหนึ่งคนหนึ่งได้อย่างหนึ่ง สุดท้ายมาเห็นมันเป็นวัดทั้งวัดอย่างนี้ <coughs> คนเขาไม่มีเวลา เขาก็อาจจะเอาเงินมาทุ่มให้มาทำบุญไว้ให้ แล้วมีสติมีปัญญาแล้วก็ช่วยก็คือ แบ่งเบาภาระคนละอย่างละอย่างละอย่าง โดยเฉพาะท่านเจ้าอาวาสท่านก็จะโยมคนนี้ทำอย่างนี้นะโยมคนนี้ทำอย่างนี้นะโยมคนนี้ทำอย่างนี้นะ สรุปแล้ว คำว่ารถคันหนึ่งมันไม่ได้มีแต่ล้อมันหรอก มีทั้งคัสซีมีทั้งตัวถังมีทั้งอะไรต่ออะไรรวมแล้วเป็นรถคัน ชาวพุทธเราก็เช่นเดียวกัน เวลาเข้ามาวัด ก็อย่ามาขัดมาแย้งกัน เพราะกิเลสมันชอบ <coughs> มันชอบว่า ชอบแยกชอบแยก เอาไปเอามาเลยเอาเป็นว่าเอากิเลสมาขวางทางของเจ้าของแล้วไม่กล้าเข้าวัดก็มี เข้าวัดก็มาขัดมาแย้งกันก็เยอะ ถ้ามาเอาบุญสักอย่างหนึ่งนะ จะไม่มีการขัดแย้งกัน ยิ่งไปทำงานใหญ่ๆอย่างนี้ กิเลสมันยิ่งชอบ กิเลสมันยิ่ง พูดง่ายๆว่า มันยิ่งขัดยิ่งขวาง หนักเข้าก็เลยไม่อยากเข้าวัดไป <coughs> ด้วยการขัดแย้งกัน อย่าให้สิ่งเหล่านี้มาบั่นทอนบารมีเจ้าของ อย่าให้ กิเลสมาขวางทางบุญของตัวเอง สู้ให้ได้ปล่อยวางให้ได้สิ่งเหล่านี้มันเป็นกิเลส ยิ่งจะทำงานใหญ่ๆอย่างเนี้ยสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างเจดีย์ อย่าให้มีความขัดแย้ง ไม่อย่างนั้นเราจะไปไม่ถึงไหน ถูกกิเลสกีดขวางใจตัวนั้นปั๊บตัดความเชื่อมความเลื่อมใสความศรัทธาออกจากวัดจากวาออกจากศาสนาก็เยอะ ไม่เข้าแล้วการเข้าอย่างนั้นคนนั้นเข้าด้วยความที่ว่า เข้าไม่ถึงธรรมเข้าไม่ถึงศาสนา เจอกิเลสน้อยเดียวก็พอแล้ว ถูกกิเลสขัดขวางแค่นี้ก็ ทิ้งบุญตัวเองแล้ว แต่เชื่อว่าเราเป็นชาวพุทธเราถึงหลักถึงธรรมถึงศาสนาก็ไม่ถึง เพราะฉะนั้น การที่คนที่จะสร้างความดีให้ถึงความดี ต้องเห็นความดีเป็นสิ่งที่ ควรกระทำ อย่าท้ออย่าถอย อย่าไปปล่อยให้กิเลสเข้ามาทำลาย สู้ จนกระทั่งว่าครั้งสุดท้าย ให้ได้เห็นว่า โบสถ์วิหารลานเจดีย์ให้สำเร็จสำเร็จนั่นบารมีของคนมันจะอยู่ที่ตรงนั้น หากทำอะไรไม่สำเร็จนะเกิดไปภพไหนชาติใดก็จะทำอะไรก็ไม่สำเร็จ จะได้ครึ่งๆกลางๆบ้างบางคนก็ได้แค่นับเลขหนึ่ง บางคนก็นับเลขสองบางคนก็นับเลขสามเลขสี่เลขห้าไป จนกระทั่ง เขาจะมุงศาลาเนี่ยไม่ได้มุง ก็ไม่เสร็จแต่เขาเนี่ย เอาความสมบูรณ์ด้วยการสร้างอะไรให้มันสำเร็จ ถ้าจะสร้างถาวรวัตถุก็เอาให้สำเร็จ ถ้าจะปฏิบัติธรรมก็เอาให้สำเร็จ มาจากตัวที่ไม่ยอม ให้กิเลสเข้ามาก่อกวน ไม่ยอมให้กิเลสเข้ามาทำลายความดีบารมีเจ้าของ เราต้องไปให้ได้ไปให้มันถึง เพราะที่ไหนมีการก่อการสร้างเห็นแต่ความขัดความแย้งกันทั้งนั้น การพวกเราก็เหมือนกันกำลังจะสร้างบุญให้กิเลสมาขัดแย้งเจ้าของตัวท่านมา คุณเข้าแล้ววัดเนี่ย ไม่ไปแล้ววัดเนี่ย แล้วไม่ไปแล้วได้บุญไหมล่ะ สู้เรามาสู้กับกิเลสเนี่ย ไม่ต้องไปคิดอะไรมาก เรามาเอาบุญ เรามาสร้างความดีมาสร้างบารมีให้มันเต็ม สิ่งที่จะคอยตัดคอยทอนเรามีอะไรนะคือกิเลส อันต้องสู้ สู้จนกว่า งานจะสำเร็จ